ตรงนี้นะคะเป็นทางเข้าหลักของบ้านนะคะ ตรงนี้จะมีตี่จูเอียะนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีวางองค์เทพแล้วก็ภาพมงคลต่างๆ จะเป็นโซนนี้เลย ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเราจะเป็นผนังกุนะคะ เป็นไม้ลอน เราจะเป็นประตูห้องเข้าไปนะคะ จะเป็นเซตตู้ไฟนี่เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ในห้องนี้ลูกค้าก็จะวางของลอยตัว อาจจะวางร่มรองเท้าหรืออะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นห้องปฏิบัติการโหลดไฟด้วย ด้านขวาเนี่ยเราก็จะแต่งผนังสวยๆนะคะ แล้วก็วางตำแหน่งไฟอะไรให้เรียบร้อย จะเห็นว่าตัวนี้เป็นผนังติดคิ้ว เป็นบรรยากาศ เป็นธีมเดียวกับในบ้านทั้งหมดนะคะ ทำให้ผนังเนี่ยดูไม่โล้นและดูมีอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศตกแต่งผนังนะคะ ตรงนี้จะเป็น living room เซตตู้ทีวีโถงสูง double volume นี้นะคะ เราก็ดีไซน์ให้กับลูกค้า แล้วก็ตรงนี้จะมีตู้โชว์นะคะ พอดีมีผ้าม่านกองอาจจะยัง wrap อยู่นะคะ พอดีงานเนี่ยเรามาถ่ายวันที่ลูกค้ายังมีการทำความสะอาดอยู่นะคะ ก็จะได้ไม่กวนลูกค้าเยอะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นชั้นโชว์ของตกต่างๆนะคะ ตู้ต่างๆเนี่ยเราก็คือจะมีชั้นมีอะไรให้ค่ะลูกค้านะคะ top เป็น top หินจริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยึดผนังทีวีให้นะคะ เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะนี้เป็นห้องนอนของผู้สูงอายุนะคะ มาดูกันค่ะ ห้องนี้เนี่ยจะแต่งอบอุ่นสวยงามนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ว่าจะเน้นผนังเป็นคิ้ว แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าซื้อเตียงมีหัวมาลงนะคะ บรรยากาศก็จะดูเป็นเซตพอดี แล้วก็ส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็นเซตตู้ทีวีนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นโต๊ะแป้งเล็กๆนะคะ ก็จะมีที่ให้ท่านวางของ ตรงนี้จะเป็นเซตตู้นะคะ ก็จะมีลิ้นชักอะไรต่างๆนะคะ ห้องน้ำนี้เราก็ทำนะคะ เนื่องจากเป็นห้องผู้สูงอายุ ก็คือจะขับจะเข้ามาพื้นระดับเดียวกันนะคะค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นกระจกทัชสกรีนเหมือนกันทุกห้องเลยนะแล้วก็เป็นห้องน้ำเก็บของ มุมนี้ต่อนะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์ pantry ตรงนี้เนี่ยเราจะปูท็อปปิ้งด้วยหินอ่อนนะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะเอา stool bar มาลงสองชุดนะคะ ตรงนี้เดิมทีเป็นเสานะคะ เราก็ตกแต่งหุ้มเสา แล้วก็ทำเป็นตู้โชว์สองหน้านะคะ จะได้เป็นภาพตามนี้เลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะวางของนะคะ จะเป็นตู้ล่างจะเก็บของได้นะคะ ส่วนมาด้านนี้เนี่ย เนื่องจากเป็นเสาเราก็ไม่ให้เสียประโยชน์นะคะ เราก็เลยทำเป็นตู้โชว์ see through แล้วเป็นเซตตัว L ตัวนี้เลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตะแกรงวางจานนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจะเสียบจานแล้วก็มีถาดรองด้านล่าง เกิดเวลาใส่ของแล้วก็คือถ้าเกิดว่าของเนี่ย มีน้ำหยดก็คือจะมีถาดแล้วก็นำถาดกลับไปล้างได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักวางแก้วต่างๆนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ pantry ที่จะสำหรับเตรียมอาหารชงกาแฟนิดหน่อยนะคะ จะเห็นว่าเราจะมีตู้ลอยด้านบนนะคะ จะมีชั้นวางของให้บางทีลูกค้าจะของเยอะ ส่วนด้านล่างเนี่ย เราก็คือจะมีมีตัว shelf ตัวนี้นะคะ ไว้สำหรับเป็นถาดวางของข้างในเนี่ยเก็บของได้สุดเลยนะคะ ส่วนมุมนี้เนี่ยก็คือจะเป็นชั้นวางของโล่งๆนะคะ ให้ให้ลูกค้าปรับใช้อย่างง่ายๆนะคะ ตู้ลอยด้านบนตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ เรารับเซตกันมา ผนังตรงนี้นะคะ จะเป็นผนังตกแต่งที่เราจะใส่คิ้วประดับ แล้วก็ใส่สแตนเลสนะคะ สี brown hairline นะคะ เราเอาคิ้วเนี่ยติดไปกับผนังปูนนะคะ จะเห็นว่าเรา skim ตรงนี้ให้เรียบ เพื่อที่จะทำการทาสีนะคะ บรรยากาศจะดูเหมือนปุผนัง แต่จริงๆเราช่วยลูกค้า save นะคะ แค่ใส่คิ้วไปที่ผนังนะคะ ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในห้องกันค่ะ จะเป็นห้องทำงานนะคะ เราก็จะดีไซน์มีตู้ลอยด้านบน แล้วก็มีตู้ล่างนะ ตรงนี้เนี่ยเป็น top เผื่อลูกค้าเขาจะมีโต๊ะทำงานตรงนี้เผื่อจะมีปรินเตอร์มีอะไร แล้วก็ตรงนี้จะแขวนทีวีนะคะ ผนังโซนนี้เราดีไซน์แล้วก็กำหนดขนาดอะไรกันไว้หมดแล้ว จะเห็นว่าฝ้าบ้านนี้ในห้องนี้จะมีหลาย step นะคะ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเราคุยกับลูกค้าตั้งแต่บ้านอยู่ระหว่างสร้าง ผนังตรงนี้ตัวฝ้าตรงนี้เนี่ยบางจุดเนี่ยค่ะจะติดแนวท่อนะคะ เราก็เลยให้ interior เนี่ย ดีไซน์ตรงนี้ออกมานะคะ เป็นเป็นหลืบเพื่อซ่อนไฟให้เป็นดีไซน์ไปเลยนะคะ เป็นการแก้ปัญหาด้วยดีไซน์ไปเลยนะคะ คิ้วตรงนี้นะคะ ก็ล้อดีไซน์จากจากธีมตรงนี้ไปนะคะ ก็คือจะเป็นการใส่คิ้วแล้วก็ skim ผนังทาสีนะคะ บรรยากาศเนี่ยจะเข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องต่อไปนะ อันนี้เป็นห้องฟิตเนสนะคะ ห้องนี้เนี่ยจะเบาๆ ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะคะ เราบอกลูกค้าเลยทำฝ้าหลืบให้บรรยากาศดีๆ แล้วก็ ทำกระจกนะคะ จะสังเกตว่ากระจกตัวนี้จะไม่ต่ำไปถึงพื้นนะคะ ทางหลีเองอ่ะบอกลูกค้าว่าไม่ต้องเสียตังค์ทำปลั๊กฝังพื้นดึงออกมา เพราะว่าเผื่อเครื่องของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเอาเป็นปลั๊กฝังผนังต้นทุนก็ถูกกว่า แล้วก็ติดติดกระจกนะคะ ไม่ต้องถึงพื้นก็ได้ เรายังส่องเห็นปลายเท้าเราเวลาเราโยคะหรือทำอะไรเนี่ยมันก็จะมองได้เห็นชัดนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เราก็ดีไซน์จะเป็นห้อง powder room นะคะ ตรงนี้เราก็คือจะดีไซน์เป็นตู้ให้ลูกค้าเก็บอุปกรณ์ในห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้กระจก touch screen นะคะ ให้บรรยากาศละมุนละมุนเปลี่ยนสีได้สามสีนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นโคมไฟที่ลูกค้าเนี่ยไปเลือกมานะคะ แล้วก็ interior เนี่ยช่วยลูกค้าดูขนาดแล้วก็ความยาวในการติดตั้ง ตรงนี้เนี่ยลูกค้าเลือกได้สวยมากเลยค่ะ ขอชมเลย เรามาดูงานห้องนอนใหญ่กันนะคะนะคะ จะเป็นเซตทีวีนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ขาสแตนเลสให้กับทางคุณลูกค้า ตามแบบจริงไม่มีนะคะ แต่เราเห็นว่าใส่ไว้ก่อนดีกว่า เกิดอีกหน่อยคุณลูกค้าเนี่ยมีน้องหรือมีใครเผลอไปนั่งนะคะ ก็จะทำให้โต๊ะมันไม่ไม่ไม่คอตกในวันหน้า ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์เดียวกันกับข้างล่าง คือบ้านนี้จะชอบคุมธีมสีเดียวกันหมดนะคะ สีออก earth tone นะคะ ทีวีก็เดี๋ยวจะเป็นทีวีแขวนตรงนี้ เดี๋ยวลูกค้าซื้อมาเดี๋ยวทางเราแขวนให้นะคะ ยึดขาทีวีให้นะคะ ส่วนมาด้านนี้จะเป็นมุมหัวเตียงนะคะ ก็คือเดี๋ยวลูกค้าซื้อเตียงมาลง จะเป็นเตียงไม่มีหัวก็ได้นะคะ ลงไปบริเวณนี้เนี่ยก็คือจะเป็นมุมที่ดีมาก ตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ดีไซน์คิ้วติดไปกับผนังปูนนะคะ แล้วก็ skim ผนังทำสีให้เรียบ โดยล้อสีกันกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะ งานจะได้ดูเป็นเซตกัน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบรรยากาศด้านหลังเตียงนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะ จะเห็นว่าเรียบๆเนี่ยจะเหมือนห้องลับนะคะ พอเราเปิดไปนะคะ แท้เดวจะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ก็จะเป็นมุมแต่งตัว บรรยากาศเนี่ยเราก็จะใส่เป็นกระจกเงาให้นะคะกระจกเงาเพราะว่าเผื่อออกมาก็คือจะแต่งตัวตรงบริเวณนี้ได้ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งโซนแขวนนะคะ แล้วก็โซนลิ้นชักนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นเซตตู้กระเป๋านะคะ แล้วก็จะมีเก๊ะไว้สำหรับวางของ โซนนี้เนี่ยเป็นของแถมนะคะที่เราแถมให้กับลูกค้า เนื่องจากว่าเดิมทีตามแบบ ทรี ดี ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยกระจกเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีชั้นไม้นิดหน่อย พอดีลูกค้าเนี่ยไปเห็นคลิปของเราเป็นบ้านอีกหลังนึงนะคะ ที่เดอะมาร์คราชพฤกษ์จรัญมีเซตนี้นะคะ เลยอยากได้แบบนี้บ้าง เราก็เลยจัดให้เลยค่ะ เราก็เลยทำชุดย่อลงมาที่เหมาะกับสัดส่วนของบ้านนี้นะคะ ห้องน้ำนะคะ ตรงห้องน้ำตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นกระจกทัชสกรีนนะคะ ที่เราให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เราจัดการให้แล้วก็เป็นตู้ใต้ห้องน้ำที่เราจัดเซตให้ ตัวนี้เวลาทำนะคะ เทคนิคเนี่ยต้องทำหลังจากที่เดินท่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกกระจกทัชสกรีน โดยมากเราจะให้เป็นกระจกทัชสกรีนลูกค้านะคะ จะง่ายต่อการใช้งานแล้วก็แสงสว่างเหมาะสม เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ห้องพระนะคะ มาดูห้องพระนะคะ จะเป็นโทนสี earth tone นะคะ บรรยากาศก็คือจะสงบเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะใส่คิ้วประดับนะคะ ก็คือจะติดประดับไปทุกชั้น แล้วก็เดินปลั๊กมาให้ลูกค้าเผื่อว่าจะวางกระถางธูปเทียนก็จะได้เสียบตรงนี้ได้นะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเปิดวางของได้นะคะ ก็ตรงนี้เราทำซุ้มผนังนะคะ เป็นซุ้มสแตนเลสนะคะ hairline แล้วก็ติดด้วยกระจกตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจกพิมพ์ลายพิเศษนะคะสำหรับบ้านนี้โดยเฉพาะแต่ละหลังเนี่ยเราจะทำให้เฉพาะเจาะจงเลย ห้องห้องนี้นะคะ โจทย์เนี่ยคือจะเป็นห้องนอนแขกหรือห้องนอนเด็กนะคะ ในอนาคต ตรงนี้เนี่ยเราจะแต่งผนังหัวเตียงด้วยการใส่คิ้ว แล้วก็ใส่สแตนเลสสีเอ่อสี hairline brown นะคะ ก็คือจะดูบรรยากาศเหมือนจะกลมกลืนกับ built-in แท้จริงแล้วเนี่ยเราช่วยลูกค้าประหยัดงบนะคะ คิ้วตัวนี้เนี่ยเรากุไปกับผนังปูนแล้วก็ใส่สแตนเลสนะคะ ถ้าดูรายละเอียดใกล้ๆงานจะค่อนข้างดูกลมกลืนกัน แต่ตรงนี้เนี่ยเราใช้การ skim แล้วก็ทาสีผนังให้เรียบร้อยนะคะ ก็ตกแต่งตาม interior ออกแบบ ตรงตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะทำไว้เลยนะคะ คือจะได้ไม่ต้องมา built-in อีกภายหน้าก็เลยทำตู้เสื้อผ้าไว้ก่อนเลย ข้างในเนี่ยเราจะมีการเผื่อเผื่อระบบไฟนะคะ จะเป็นสวิตช์ Hafele นะคะ จะเป็นสวิตช์ที่สำหรับเป็น automatic นะคะ เปิดไปเปิดไปพร้อมกับบานนะคะ แล้วก็มีการเผื่อเก๊ะให้ลูกค้านะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยทาง Neo ทำตู้ใต้ห้องน้ำไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะ เผื่อไว้เก็บของ ตัวนี้วัสดุจะเป็นพลาสวูดนะคะ จะเปียกน้ำได้ แล้วก็แปะโฟมิก้านะคะ